สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ ในช่อง fern ge นะคะ วันนี้เฟิร์นก็จะมาเล่นเกม อะไรนะ LINE Play นะคะ เป็นเกมของทาง LINE นะคะ อัปเดตใหม่แน่เลยนะคะ วันนี้ก็เป็นตัวของเฟิร์นเองนะคะ น่ารักซื้อเอานะคะ อันนี้ก็เป็นบ้านค่ะ เข้าไปดูกันดูเลยค่ะ นี่ค่ะก็เป็นบ้านนะคะ เป็นบ้านแบบเป็นเรือ ตาสมออะค่ะ ก็ซื้อชุดให้เข้ากับบ้านค่ะ แต่ข้างนอกนี่หวานแหววมากนะคะ วันนี้ก็จะเล่นกันนะคะ เดี๋ยวนะคะ เราก็จะมาทำนะคะ เพื่อได้เพชร อื่นนะคะ เราขอไปที่ room party นะ รู้ว่าจะมีคนมาดูหรือเปล่านะคะ ไปที่ room party มีเพื่อนได้ไหม อ้อมี นี่ค่ะ นี่หนึ่งแล้ว เพื่อนเรามีอยู่กี่คน โอ้ยมีอยู่คนเดียวเอง เธอมาก่อนก็ได้ คนหนึ่ง อย่าออกไปก่อน เราจะไปตรงนี้นะคะ เพื่อไปบ้านคนอื่นนะคะ เพื่อแบบไปกวาดใบไม้ ไปกวาดทำความสะอาด แล้วก็รดน้ำต้นไม้ แล้วก็ส่งหัวใจให้กับคนนั้นนะคะ แล้วเราก็จะได้เพชรนี่ค่ะ ให้ครบ 20 คนทุกคนเลย นี่ใบไม้ ไปเรื่อยๆนะคะ เสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาไม่ลงคลิปนะคะ เพราะว่าเฟิร์นไม่สบาย ตอนแรกอัดคลิปไว้แล้วใน The Sims Free Play แต่เสียงมันไม่มีอ่ะ ก็เลยไม่ได้ลงนะคะ ก็เลยแบบปล่อยไว้ก่อนนะคะ วันนี้ก็ไม่เล่นอะไรมาก ก็แค่จะมารีวิวนะคะ ใครที่แบบไม่เคยเล่นนะคะ นี่ค่ะ เกมก็จะมีอยู่พวกแค่นี้นะคะ ก่อนเข้าเล่นก็จะมีให้เชื่อมต่อจาก LINE หรือว่าเฟซนะคะ เฟิร์นเชื่อมต่อจากเฟซค่ะ อันนี้มารีวิว อันนี้นะคะ เราถ้าเกิดเราไปห้องของเรานะคะ เฟิร์นขอตัวแป๊บนึงนะ มาแล้วค่ะ เมื่อกี้ก็ไป <laughs> เข้าห้องน้ำมานะคะ มานะคะ มาเลยค่ะ นะคะ ก็เอาเรามาถึงบ้านแล้วเนาะ ขอปิดรูมก่อน เอาก็ปิด เดี๋ยวนะ เอา ตายแล้วค่ะ ปิดก่อนนะ ปิด room ปิด room party ปิด room party เสร็จแล้วเข้าบ้านไปนะคะ วิธีที่เราอยากได้เพชรเยอะๆนะคะ บางคนอาจจะโกงเรานะคะ แต่เราไม่โกง นี่ค่ะ เราก็จะมีสะสมโบนัสค่ะ ประจำเดือนนี่ค่ะ เราเก็บไปเรื่อยๆนะคะ เราก็จะได้ของรางวัลทั่วไปนะคะ และจากนั้นนะคะ เราก็จะมี ตกปลาด้วยนะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะ มี quest ทำไปเรื่อยๆทุกวันนะคะ นี่ค่ะ มีบ้าน2ชั้น3ชั้นบ้าง อะไรบ้างนะคะ แต่เราไม่เอาชั้นเดียวก็พอแล้ว มันไม่ใช่เดอะซิม มาก ก็จะทำแล้ว ถ้าเรากดมันก็จะได้บวก10เพชรไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็จะมีให้แต่งหน้าค่ะ นี่ค่ะเริ่ม นี่ค่ะ แต่มันต้องใช้ตังค์เราไม่มีตังค์นะคะ แล้วก็มีให้สุ่ม นะคะ เรื่อยๆเราก็จะได้รับของรางวัลนะคะ แล้วก็มีตกแต่งบ้าน มีสัตว์เลี้ยง มีแฟชั่น ตกแต่งตู้เสื้อผ้า โอ้ย ตู้เสื้อผ้า ตู้เสื้อผ้าตกแต่งห้องหนังสือสัตว์เลี้ยง แล้วก็รูมปาร์ตี้ค่ะ แล้วก็แชร์ห้อง อันนี้ก็จะเป็นอัดวิดีโอของเรา ก็มีตัวพิมพ์นะคะ แล้วก็สามารถ ไปดูเพื่อนของเราได้นะคะ ก็จะมีให้เล่นเกมด้วยนะคะ แล้วก็แบบมีอีเวนต์อะไรต่างๆนะคะ นี่ค่ะ ก็จะมีเพื่อนแอปร้านค้าสนุกอะไรต่างๆนะคะ แล้วก็จะมีอีเวนต์ทั่วไปต่างๆมาให้ทำด้วยนะคะ VIP แล้วก็ตู้ค่ะ แล้วก็สำหรับวันนี้ fern ก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ ถ้าเกิดใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะคะ วันนี้ fern ก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ